สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีก็สิพาพี่น้องมาชมหิมะกำลังตกจ้าพี่น้องตอนนี้หวีทำงานอยู่ก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศรอบๆที่ทำงานจ้าพี่น้องจ้าเปิดหน้าต่างออกมาก็เห็นหิมะตก ปล่อยๆโปรยปรายลงมาก็อยากให้พี่น้องได้ชมความสวยงามสถานที่รอบที่ทำงานจ้าพี่น้องจ้าหวีทำงานเสร็จแล้วก็ค่อยสิพาพี่น้องไปชมอีกฝั่งหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าเมื่อวานนี้หวีก็พาพี่น้องไปชมทะเลที่ฝั่งเกาะหม้องนักท่องเที่ยวแล้วเนาะจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้เห็นหิมะตกหลายหวีก็อยากสิพาพี่น้องไปชมความสวยงามของหิมะอีกมุมหนึ่งจ้าพี่น้องนี่ก็เป็นรอบๆที่ทำงานทำงานเสร็จแล้วหวีก็สิย่างไปอีกตึกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดงานยังบ่เสร็จก็พาพี่น้องชมวิวสวยๆรอบๆไปก่อนเทิงทำงานไปเทิงห่วง <laughs> อยากได้คลิปงามๆสวยๆบรรยากาศหิมะตกมาฝากพี่น้องเนาะจ้าเนาะก็ชมไปนำกันเพลินๆจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าพี่น้องหนาวปานใดกะได้มาเฮ็ดงานหนาวปานใดกะห่วงพี่น้องดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้หวีเฮ็ดงานจากตึกหนึ่งแล้วแล้วหวีก็สิย่างไปอีกตึกหนึ่งไปกินข้าวก่อนจ้าพี่น้องจ้าเลิกงานแล้วก็หิวเนาะจ้าเนาะย่างทุลักทุเลกะภาพก็สิบ่นิ่งปานใดเพราะว่าพื้นมันลื่นจ้าพี่น้องเทิงถูถุงขยะถือแก้วถือขวดจะเอาไปทิ้งนำจ้าพี่น้องมันก็เลย <laughs> ขรุขระแหน่จักหน่อยทางก็บ่สะดวกแต่ว่าก็สวยงามตามธรรมชาติเนาะจ้าถึงสิเป็นบรรยากาศเทาๆภาพขาวๆแต่ว่าความขาวของหิมะในฤดูหนาวนี่ก็ชื่นใจเฮ็ดให้คนที่อยู่เมืองนอกนี่มีกำลังใจมีพลังใจมีความสดชื่นขึ้นจ้าพี่น้องถ้ามืดหลายครึ้มหลายหิมะบ่ตกนี่ก็สิมืดเพราะว่าบ่มีแสงเดือนแสงตะวันให้เห็นเด้อจ้าพี่น้องจ้ากะสิเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายๆจ้าพี่น้องส่วนหวีนี่ก็มักหลายจ้าเวลาหิมะตกเพราะว่ามันสว่างจ้าแล้วก็ยามเย็นนี่มื้อวานนี่เพิ่งลองถ่ายคลิปเบิ่งครั้งแรกก็ได้เห็นแสงสีเห็นไฟที่ติดอยู่กับหมู่บ้านต่างๆเนาะจ้าก็เฮ็ดให้มีความสดชื่นน่ะจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็มาถึงตึกใหญ่แล้วจ้าแต่ว่าคือหวีเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วหวีเข้าประตูนี้บ่ได้เพราะว่ามันจะต้องใส่อ่ารหัสเข้าไปกุญแจที่เพิ่นให้นั่นมันเปิดบ่ได้หวีก็ต้องย่างขึ้นบันไดนี้ไปจ้าพี่น้องจ้า ย่างขึ้นบันได ความที่ว่ามันมื่นแล้วก็มันย่างยากจ้าพี่น้องก็ต้องค่อยๆระวังก็เห็นพุ่มไม้ตรงนี้มีหิมะจับเป็นดอกเกล็ดหิมะสวยๆก็เลยอ่ะย่างก็ย่างจ้ะพี่น้องถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งอีกก็สถานที่เดิมๆหม้องเก่าๆแต่ว่าเป็นวิวใหม่ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าชมไปนำกันเพลินๆอยากให้พี่น้องชมด้วยความสุขชมให้มีความสุขจ้าพี่น้องให้เบิ่งหิมะถ้าเป็นพี่น้องเมืองไทยกะส่งความหนาวไปให้ <laughs> หนาวเพิ่มจ้าพี่น้องทางเมืองไทยกะอากาศหนาวเย็นกำลังดีเนาะจ้าแต่ว่าอยู่นี่มันหนาวหลายจ้าพี่น้องตอนนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วหวีก็สิพาพี่น้องไปชมวิวจ้าพี่น้องขับรถไปก็บ่ได้ขับดอกจ้าลูกชายมารับก็ให้เพิ่นพาไปเลาะเบิ่งความสวยงามของหมู่บ้านที่เพิ่นประดับประดาตกแต่งบ้านหลังนี้งามหลายจ้าเพิ่นตกแต่งตามฤดูกาลบ่ว่าสิฤดูกาลใดถ้าเป็นหน้าร้อนก็สิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งหน้าหนาวเพิ่นก็เอาซานตาคลอสมาตั้งไว้ก็ติดไฟแสงสีให้ชมเนาะจ้าเนาะก็ชมไปนำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้องตอนนี้ก็มีลูกชายหยุดงานมาอยู่นำก็เลยมีคนพาเที่ยวพาเลาะจ้าพี่น้องหวีก็สิพาชมไฟที่เพิ่นติดประดับประดาอยู่หน้าบ้านแล้วก็เบิ่งไฟในบ้านเพิ่นแถวรอบหน้าต่างเนาะจ้ะเนาะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้องหวีมักหลายก็เป็นมื้อวานนี่เป็นครั้งแรกมื้อนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้ถ่ายภาพหน้าหนาวจ้ะพี่น้องส่วนมากหน้าหนาวยามเย็นหวีจะบ่ค่อยออกจากบ้านเพราะว่าแพ้อากาศหนาวจ้ะพี่น้องเพื่อพี่น้องยูทูบเบอร์ก็ต้องอดทนเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เป็นวิวมุมสูงมองไปไกลๆทางพู้นก็สิเป็นเมืองคุ้งสำที่หวีอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าตอนนี้หวีก็ยังอยู่เกาะอยู่จ้าเลาะชมเกาะนึกขึ้นได้ว่าหน้าร้อนหวีถ่ายให้พี่น้องชมวิวมุมสูงแล้วแบบนี้หน้าหนาวมาชมเบิ่งความแตกต่างจ้าพี่น้องสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งส่วนนี้ก็เห็นเพิ่นย่างออกกำลังกายคนฝรั่งเพิ่นมักย่างจ้าฤดูใดก็ย่างแต่ว่าเพิ่นก็เกือบมื่นจ้าพี่น้องจ้า <laughs> แล้วก็มีเรือจ้าเรือนี่ก็เป็นเรือหาปลาที่เขามาจอดเรือลำนี้ถ้าเบิ่งใกล้ๆสิลำใหญ่จ้าพี่น้องกำลังจอดเทียบท่าเนาะจ้ะเนาะก็เป็นบรรยากาศแปลกตาบรรยากาศแบบใหม่ที่บ่ทันได้ถ่ายก็เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจเป็นความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งมีหวังว่าพี่น้องสิมักเนาะจ้านี่ก็ได้เห็นบ้านเมืองของเมืองคุมสามที่อยู่บนภูเขาแล้วก็มีหิมะเกาะเต็มแล้วก็เห็นทะเลสาบเห็นหมู่บ้านแล้วก็มีโบสถ์นำจ้าพี่น้องจ้าก็สวยงามมากเลยจ้า ชมไปนำกันเพลินๆจ้า ส่วนตัวหวีเองก็มักจ้า หนาวก็หนาว ยืนสั่นก็ลมแรงนำ <laughs> แต่ว่าก็อยู่บ่โดนถ่ายไปให้พี่น้องชมความสวยงามของบ้านเมืองของทะเลสาบ ภูเขา เกาะ วิวมุมสูงจากเกาะสเมอร์เกนที่หวีเฮ็ดงานนะจ้า ก็จะไปเรื่อยๆ หวีก็จะพาพี่น้องไปชมอีกมุมหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า ชมไปนำกันนะจ้า เดี๋ยวเปิดดนตรีให้ฟังจ้า จ้าพี่น้องจ้าเมื่อกี้หวีก็พาพี่น้องชมท่าเรือ ที่ ตรงสะพานนั่นพี่น้องก็จำได้เนาะจ้าสะพานข้ามเกาะสวยๆงามๆที่นี่หวีก็สิพาพี่น้องย่างเลาะชมหมู่บ้านที่อยู่ติดกับสะพานข้ามเกาะตรงนี้ก็ยังเป็น เกาะเสมอเกนอยู่จ้าแต่ว่าฝั่งข้างล่างก่อนที่จะถึง เมืองคุงสำอยู่ตรงแถวใกล้ๆสะพานข้ามเกาะจ้าพี่น้องบ้านเมืองนี่จะสวยงามมากจ้าพี่น้องจ้าก็สิมี มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆติดไฟแสงสีพอดีก่อนจะกลับบ้านวีก็เลยพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนเพราะว่าส่วนตัวมักแสงไฟที่เพิ่นติดตามบ้านนะจ้าพี่น้องจ้าถ้าบ่หนาวหลายก็สิอยากย่าง เลาะชมนั่นนะจ้าเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆที่นี่มันหนาววีก็เลยจะพาพี่น้องย่างชมแค่ใกล้ๆนี่ก่อนจ้าพี่น้องก่อนสิจากกันไปเนาะจ้าเนาะเวลากะได้หมดลงแล้วคือกันจ้าพี่น้องหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ด YouTube ก็ให้ได้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนขอให้ได้ยอดวิวหลักล้านเด้อจ้าพี่น้องจ้าก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจปีเก่าและปีใหม่นี้ที่มีให้กันเสมอมาเด้อจ้าพี่น้องจังใดกะอย่าทิ้งกันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย